สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชาเป็นคลิปเปิดสั่งจองเหรียญไหว้ครู หกเจ็ด รุ่นหมื่นหินรวยหมื่นล้านพระราชวัชรธรรมโสพลหลวงปู่ศิลาสิริจันโทวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์จัดสร้างโดยทัพทิมวราถวายปัจจัยจำนวนเจ็ดล้านบาทวัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนร่วมสร้างศาลาหลวงปู่ศิลาสิริจันโทปัจจุบันนี้กระแสวัตถุมงคลของท่านร้อนแรงมากราคาเล่นหาแต่ละรุ่นพุ่งสูงขึ้นหลายเท่าตัวราคาปรับขึ้นกันรายวันเลยทีเดียวชื่อเสียงของท่านโด่งดังมากทั้งวัตถุมงคลก็มีผู้ใช้เกิดประสบการณ์กันจำนวนมากจึงเป็นที่ต้องการของผู้เคารพศรัทธาทำให้มีราคาพุ่งสูงแรงของแท้ก็มีราคาสูงขึ้นมากของเก๊ก็เริ่มมีระบาดตามมาเช่าหากันด้วยความระมัดระวังนะครับพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกพิธีเสาห้าในรอบสิบกว่าปีจะมีสักครั้งหนึ่งเมื่อวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฤกษ์เสาห้าวันเสาร์ขึ้นห้าค่ำเดือนห้าอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ร่วมบุญเช่าบูชารายการที่เก้าเนื้อนวะลุ้นฝังพลอยเก้าเหรียญบูชาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทรายการที่สิบเนื้อสามกษัตริย์ลุ้นฝังพลอยเก้าเหรียญบูชาเหรียญละ แปดพัน บาทรายการที่สิบสามเนื้อสัตตะลงยาแดงลุ้นฝังพลอยเก้าเหรียญบูชาเหรียญละ หกพัน บาทรายการที่สิบสี่เนื้อรวมมหาชนวนมวลสารลุ้นฝังพลอยเก้าเหรียญราคานี้จะมีผลถึงแค่วันที่สิบห้าเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เท่านั้นหลังจากนี้ปรับราคาใหม่ให้ทักมาถามอีกครั้งนะครับรุ่นนี้ของออกมาหมุนเวียนน้อยคนที่ได้เก็บกันเงียบไม่ค่อยออกมาปล่อยกันนะครับราคาพุ่งแรงปรับขึ้นกันรายวันเลยคนไหนพร้อมให้รีบเก็บก่อนที่ราคาจะพุ่งสูงมากกว่านี้นะครับจะส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่มส่วนรอบการจัดส่งสถานะของตอนนี้มีพร้อมส่งของมาถึงเรียบร้อยแล้วสั่งวันนี้สามารถจัดส่งได้ทันทีเดี๋ยวเรามาดูใบรายการกันในใบรายการจองมาได้แค่สี่รายการนะครับเป็นรายการที่เก้าเนื้อนวะลุ้นฝังพลอยเก้าเหรียญสร้าง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญรายการที่สิบเนื้อสามกษัตริย์ลุ้นฝังพลอยเก้าเหรียญสร้างจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญรายการที่สิบสามเนื้อสัตตะลงยาแดงลุ้นฝังพลอยเก้าเหรียญสร้างจำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญรายการที่สิบสี่เนื้อรวมมหาชนวนมวลสารลุ้นฝังพลอยเก้าเหรียญสร้างจำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเดี๋ยวเรามาดูรูปตัวอย่างกันด้านหน้าเหรียญจะเป็นเหรียญรูปทรงกลมตรงกลางเป็นรูปหลวงปู่ศิลาครึ่งองค์สวมแว่นตาหันด้านข้างด้านล่างจะมีชื่อพระราชวัชรธรรมโสพลขนาดเหรียญกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด เซนสูง สามจุดสาม เซนรวมห่วง ด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นรูปพระธาตุหมื่นหินและศาลา ด้านล่างเขียนว่าหมื่นหินรวยหมื่นล้านเป็นชื่อรุ่นไหว้ครูหกเจ็ดวัดพระธาตุหมื่นหินจะมีการตอกเลขโค้ดไทยกำกับทุกเหรียญตรงห่วงบนสุดจะเป็นยันณอุณาโลมยอดยันครูแบบฉบับหลวงปู่ศิลาถัดลงมาสองแถวแรกจะเป็นคาถาพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์สุสุปิอะทะสิติปุวิสิเวกุโกกะโคนะมามิหังแถวที่สามเป็นคาถาแก้วมณีโชติยันสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวนะมะมะนะนะอะอะนะนะอุอุนะแถวที่สี่เป็นคาถาหัวใจพระศรีวลีณชาลิติติลิชานะรูปนี้เป็นรายการที่เก้าเนื้อนวะได้ลุ้นฝังพลอยเก้าเหรียญนะครับเป็นฝังพลอยแดงตรงสังกตินะเป็นการลุ้นเขาจะฝังไว้แค่เก้าเหรียญนะฝังพลอยแดงตรงสังกติจัดสร้างจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญบูชาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทรายการที่เก้าเนื้อนวะนี่ลุ้นฝังพลอยเก้าเหรียญนะจะมีฝังพลอยตรงสังกตินะครับไปลุ้นกันเอาเองนะครับว่าใครจะโชคดีได้เหรียญที่มีฝังพลอยแดงนะครับถ้าใครได้เหรียญที่มีฝังพลอยแดงในราคาพุ่งสูงมากนะครับรายการที่สิบเนื้อสามกษัตริย์ลุ้นฝังพลอยเก้าเหรียญสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญบูชาเหรียญละ แปดพัน บาทรายละเอียดด้านหน้าและด้านหลังเหรียญจะเหมือนกันรายการที่สิบเนื้อสามกษัตริย์นี่จะออกมาหมุนเวียนในตลาดนี่น้อยมากนะครับหายากมากตอนนี้ราคาก็ค่อนข้างสูงเพราะว่าคนที่ได้ไปส่วนใหญ่จะเก็บกันเงียบเลยนะครับแล้วถ้าใครโชคดีเจอลุ้นฝังพลอยแดงตรงสังกติเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะครับราคาพุ่งสูงมากตอนนี้ราคาเล่นหาเนื้อสามกษัตริย์ตอนนี้นี่ถือว่าแพงและก็สูงมากนะครับถ้าใครได้ไปถือว่าโชคดีมากรายการที่สิบสามเนื้อสัตตะลงยาแดงลุ้นฝังพลอยเก้าเหรียญสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญบูชาเหรียญละ หกพัน บาทรายละเอียดด้านหน้าและด้านหลังเหรียญเนี่ยจะเหมือนกันนะครับรายการที่สิบสามก็จะมีการลุ้นฝังพลอยแดงตรงสังกติเขาจะฝังไว้เก้าเหรียญนะครับถ้าใครได้เหรียญนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับถ้าเจอฝังพลอยแดงตรงสังกติราคาพุ่งเป็นหมื่นเลยนะครับรุ่นโปยุงนะครับเนื้อสัตตะลงยาแดงเนี่ยราคาตอนนี้เล่นหากันค่อนข้างสูงราคาเล่นหาของเนื้อสัตตะลงยาแดงเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าแรงไม่แพ้เนื้ออื่นๆเลยนะครับส่วนใหญ่จะเก็บกันเงียบและไม่ค่อยออกมาปล่อยกันเลยนะครับเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆรุ่นนี้จะเป็นรายการที่สิบสี่เนื้อรวมมหาชนวนมวลสารลุ้นฝังพลอยเก้าเหรียญสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญบูชาเหรียญละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับรายละเอียดด้านหน้าและด้านหลังเหรียญจะเหมือนกันรายการที่สิบสี่เนี่ยเนื้อรวมมหาชนวนมวลสารเนี่ยตรงสังกตินะเขาจะฝังพลอยแดงไว้จำนวนเก้าเหรียญก็คือไปลุ้นกันเอาเองนะครับว่าใครจะเจอนะครับถ้าคนที่เจอพลอยแดงตรงสังกติก็ถือว่าโชคดีมากนะราคาค่อนข้างจะสูงนะครับตอนจองเนี่ยเนื้อรวมมหาชนวนมวลสารเนี่ยเขาให้สิทธิ์จองกันแค่คนละหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับถือว่ายากมากในการจองเนี่ยต้องไปจองหลายๆที่นะกว่าจะได้มารวมกันได้ให้หลายเหรียญเนี่ยถือว่าจองยากนะครับตอนนี้เล่นหากันราคาก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่แพ้เนื้ออื่นๆเลยนะครับรายการที่สิบสี่เนื้อมหาชนวนมวลสารเนี่ยรุ่นหมื่นหินรวยหมื่นล้านถือว่าเป็นเหรียญที่สวยมากอีกรุ่นหนึ่งนะรุ่นนี้น่าเก็บมากคนที่ได้ส่วนใหญ่เขาจะเก็บกันหมดเลยตอนนี้จะออกมาหมุนเวียนในตลาดน่ะน้อยมากนะครับใครที่ได้ไปถือว่าโชคดีมากๆนะครับราคาก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ใคร สามารถเก็บได้ให้รีบเก็บนะครับเพราะราคาจะพุ่งแบบไม่หยุดเลยนะครับถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอดไลน์แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์ แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อนแล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทางไลน์แอดได้ง่ายนิดเดียวช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มโทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุดและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งรูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ